รายการคำไม่เชื่อมนะครับรายการที่เราจะกลับขั้วตรงข้ามกับคำต้องเชื่อมนะครับเราจะพูดคำนามต่อกันโดยที่ต้องเป็นคำที่ไม่เชื่อมโยงกันนะครับแว่น
พัดลม
ขี้
อ้าว challenge ในห้องน้ำมันมีพัดลมระบายอากาศ
อาจจะ แต่นี่มันไม่ได้บอกพัดลมระบายอากาศนี่
แต่มันก็คือพัดลม
เอาครูก็อาจจะไม่ได้ขี้ในห้องน้ำก็ได้
ถ้าคนมีจริยธรรมมีอารยธรรมหน่อยมันต้องห้องน้ำ
กูอาจจะเป็นแมวก็ได้เมียว
สวัสดีครับพวกเราบ้านกูเองกลับมาอีกครั้งกับรายการคำไม่เชื่อม โอเครายการคำไม่เชื่อมนะครับรายการที่เราจะกลับขั้วตรงข้ามกับคำต้องเชื่อมนะครับเราจะพูดคำนามต่อกันโดยที่ต้องเป็นคำที่ไม่เชื่อมโยงกันนะครับโดยที่คะแนนมาจาก1เนี่ยก็คือถ้าเกิดอยู่รอดเป็น2คนสุดท้ายเราจะได้ไปเลยคนละ1คะแนนนะครับ2ถ้าเกิดเป็นผู้ชนะในตานั้นๆเนี่ยเราจะได้ไปเลย2คะแนนนะครับ3เนี่ยก็คือคะแนนจากการ challenge นะครับถ้าเกิดเราคิดว่าคนในนี้พูดกันแล้วรู้สึกว่ามันมีความเชื่อมโยงกันเฮ้ยคำที่คุณพูดเนี่ยมันเชื่อมโยงกันเนี่ยไม่ใช่คำไม่เชื่อมเพราะนั้นคุณจะ challenge แล้วก็ถ้าเกิด challenge ผ่านเนี่ยคุณได้ไปเลย2คะแนนนะครับมีเปลี่ยนกติกาจาก EP ที่แล้วนิดนึงนะเพราะว่า EP ที่แล้วเนี่ย3คะแนนคนคอมเมนต์มาเยอะนะว่าเฮ้ย3คะแนนมันเยอะไปแล้วก็เอา feedback มาปรับแก้นะเหลือแค่2คะแนนนะแต่ถ้าเกิด challenge แล้วคนอื่นไม่เห็นด้วยเนี่ยคนที่ challenge ก็จะตกรอบไปซะเองนะครับเข้าใจแล้วงั้นก็ไปเริ่มกันเลยนะโอเคอ้าวเริ่มที่ใครก่อนดีคนนั้นออกไปน้อยออก
อ่า
เริ่ม
ไก่
สะดือ
พระจันทร์
หมาม
หมวก
challenge มีมอม้าเหมือนกัน ก็ม้ามกับหมวกอ่ะมีมอม้าเหมือนกันอ่ะ
โอ้ยน่าเกลียด
เอา
เกลียดอุมากเลย
ทำไมอ่ะคำมีตั้งเยอะแยะทำไมมึงต้องมาสะกดเหมือนกันด้วยอ่ะ
ไอ้เหี้ยเอ้ยมอม้ากับหอมอมันไม่ได้อันนี้อันเดียวกันไง
ฮะ อ้าวงั้นมีม้าเหมือนกัน
มึงเล่นลึกขนาดนี้แล้วเหรอเนี่ยนี่มันแค่ EP เดียวเองนะ
โอเคโหวตใครเห็นด้วยกับกูยกมือขึ้น อ้าวนับเดี๋ยวนับถอยหลัง199
ไอ้เหี้ย
ไม่มีนะอ้าว
เหี้ยมึงรีบ challenge จังวะ
แต่ดีนะกูนึกไม่ออกพอดีเลย
ไปต่อ
เต่า
นั่นนึง อันตดอยู่
อันตดอยู่
แต่มึงตดไปแล้วนี่ยังจะต้องอั้นอีกเหรอ
กูคิตตี้มารุอี้ว่ะ
ปวดขี้เหรอ
โอ้โห เอาเรื่องเอาเรื่อง
มึงจะไปขี้ก่อนไหม
อันตดอยู่
กระเป๋า
หมี
หมอย
ดาวศุกร์
ปืน
ขี้
ถ้ามึงตอบชื่อตัวเองนี่คือมึงโดน challenge นะ
พลูโต
ผ้าม่าน
ผึ้ง
เรือดำน้ำ
หลอดไฟ
เฮ้ย challenge เรือดำน้ำมีหลอดไฟ
เออว่ะใช
มึงไม่เถียง่สู้เลยนะ
ไม่เถียงกูไม่เถียง
ลากยาวให้แม่งขี้แตกดีกว่า
มึงอยากดมจริงเหรอ
อ้าวเห็นด้วยกับไทม์ไหมที่บอกว่าเรือดำน้ำเนี่ยมีหลอดไฟ1 2 3เห็นด้วย วิภูกับไทม์ได้1คะแนนจากการอยู่รอดแล้วก็ไอ้ไทม์ได้อีก2คะแนนจากการ challenge นะครับ
อ้าวตามมึง
โถส้วม
ขอนอกเรื่องได้ปะเขาบอกว่าเวลาแบบคนปวดขี้อย่าคิดถึงห้องน้ำ
ก็
แต่ว่าเราบอลพูดอะไรอ่ะ
ใช่ไงก็กู
มันจงใจเฮียตั้งแต่ขี้แล้ว
จงใจ
บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป
ไฝ
League of Legends
challenge
อ้าวมาไฝกับ League of Legends เชื่อมโยงกันยังไง
ก็แบบไฟไงแต่แบบอาจจะเป็นคนพูดเหน่อ
ตัวละคร ตัวละคร
โอ้ยไฝเลยไฝเลย
เฮีย ของกูเนี่ยมีมอมาเหมือนกันมึงยังไม่ให้เลย
เอาไม่แน่
ไปขี้ไปขี้
ก็ไม่รู้ว่ามึงอาจจะบ้าจี้ให้มาก็ได้แบบไม่มัน
ถ้ามึงบอกว่าตัวละครอ่ะมีไฝอ่ะพอ
ตัวอะไรวะ
ไม่ League of Legends มันเป็นในนี่ไงเป็นเกม
ตัวละครตัวละ มีตัวมีไฝ
มึงต้องรู้ตัวอะไร
ตัวไหน
ถ้ามึงต้องรู้
จริง
จริงไม่มี
มี
อยู่ตรงไหน
อยู่ตรงเนี่ยตรงเอว
เป็นรอยสัก
มีตรงเอวเขาสักทับ
กูว่ามึงยอมแพ้ไป
ไม่มันอยู่ที่โหวตไงกูไม่ยอมหรอก
อ๋อ งั้นเราโหวตนะเห็นด้วยกับมันไหม
ไม่
ไม่เห็นด้วยโอเคแต่ว่าไอ้ไทม์ได้อีก2คะแนนโอ้โห
เห็นด้วย
เอางี้จะเลือก2คะแนนหรือไปขี้
เดี๋ยวไปขี้
ไม่รู้ว่ากูเริ่มได้กลิ่นนะมึงขี้แตก
เฮ้ยจริง
เอาเริ่มต้นที่กูนะ แว่น
พัดลม
ขี้
ห้องน้ำมีพัดลมเอา challenge กู
อาจะ มึงคิดมึงเอาไปเอามา
challenge ในห้องน้ำอ่ะมันมีพัดลมระบายอากาศ
แต่นี่มันไม่ได้บอกพัดลมระบายอากาศนี่
แต่มันก็คือพัดลม
เอากูก็อาจจะไม่ได้ขี้ในห้องน้ำก็ได้ เอาเรื่อง
ไอ้เหี้ยเหนือมาเหนือ ถ้าคนมีจริยธรรมมีอารยธรรมหน่อยมันต้องห้องน้ำ
กูอาจจะเป็นแมวก็ได้เมียว
เอาโหวตใครเห็นด้วยกับกูว่าพัดลมกับขี้เนี่ยมันเชื่อมโยงกันยกมือขึ้น
กูให้20
ไม่มี โอเคเอาตกรอบไปแปะเลยก็ต้องไปต่อที่ไทม์
เอเลี่ยน
Shopee
อะไร <laughs> ก้อนเมฆ
เรือดำน้ำ
มันขึ้นจากน้ำมาก็เห็นก้อนเมฆว่ะ
ฮะ
challenge เรือดำน้ำอะถ้ายังไงมันต้องมีวันขึ้นผิวน้ำอยู่แล้วถูกไหมก็มองเห็นก้อนเมฆได้
โอ้อยู่บนดินก็เห็น
ไม่
เอา
มันกว้างไปเปล่าแล้วเรือดำน้ำมันต้องออกจากเรือดำน้ำก่อนถึงจะเห็นเพราะว่ามันเป็นหลังคา
มันขึ้นมามันก็เห็นแล้วนะ
ไม่แต่คนมันอยู่ในเรือดำน้ำไง ที่มีหลอดไฟ
เอาโหวตเลยดีกว่า
อ้าวโห
จะได้รู้ว่าใครจะอยู่ใครจะไป
วต
เย้เจ
เ
เอาโหวต
อันนี้มันอยู่ที่ความเสน่หาแล้วว่า
เห็นด้วยกับเปอร์ไหมที่บอกว่าเรือดำน้ำเนี่ยเชื่อมโยงกับท้องฟ้า1 2 3
จิบเลยยกกันยุบพับเลยไอ้เหี้ย
และเฮียได้เป็นคนสะกิดด้วยนะ
ไอ้เหี้ย
ฮะ
Challenge
เห็นด้วยกับเปอร์ไหม1 2 3
ใครจะอยู่ใครจะไปจิบเลย
จิบเลย
มึงว่ามึงอย่าไปเชื่อการสะกิดเลย
ไม่ กูนึกว่ามึงจะพูดได้ดีกว่านี้ก็แบบไฟไงแต่แบบอาจจะเป็นคนพูดเหน่อโอ้ยไฟเลยไฟเลยเอากูก็อาจจะไม่ได้ขี้ในห้องน้ำก็ได้
ตัวละคร ตัวละคร
กูนึกว่ามึงจะพูดได้ดีกว่านี้
เอาเรื่องเอาเรื่องไง
อ๋อน้องกระทามคนละ1คะแนนนะ โดเรมอน
แสงเหนือ
มึงไม่ต้องมาสะกิดกูกล่อง
พนักงานร้านสะดวกซื้อ
เอา challenge พนักงานร้านสะดวกซื้อเนี่ยเขาก็ต้องเอาของมายิงบาร์โค้ดของหลายๆอย่างมันอยู่ในกล่องทั้งนั้นเลยคนธรรมดาเนี่ยอาจจะไม่ได้หยิบกล่อง
อ่ะมีอะไรบ้างที่อยู่ในกล่อง
ถุงยาง
ถุงยางเออ
มีอะไรจะเถียงไหม
เออ ไม่มีไม่มี
เอาต้องโหวตไหมเนี่ย
เอางี้ใครเห็นด้วยกับน็อต
โอเคใครเห็นด้วยกับน็อต <laughs> กูเริ่มกลัว <laughs> กลัวมาก ใครเห็นด้วยกับกูบ้างว่าถุงยางเนี่ยกับแพ็ค
ไม่พนักงานร้านสะดวกซื้อกับกล่อง
กล่องกับพนักงานร้านสะดวกซื้อเชื่อมโยงกัน1 2 3
เห็นด้วย
มี delay มี delay โอเคอ่ะ
พี่ภูตายคนแรก
ใครแพ้คนแรก
พระแคน
พระแคนไอแคนไปบวชอยู่อ่ะกูอธิบายเลยแล้วกัน
อ่ะดาวอังคาร
เฮียแม่งนอกโลกอย่างเดียวเลยสัส
ลาซาด้า
เรือดำน้ำ ปากเป็นเฮียปากเป็น
ส้ม
ดัมมชาติ
เลโก้
ส้มโอ
ส้มซ้ำ
อ่ะ
นี่มันส้มไง
เออ
ส้ม
ส้มโอ
ส้มโอ
แตก
แตกเลยอ้า
ไปแล้ว
แล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยอันเดียวพออันเดียวพอ
เจล
ทางช้างเผือก
ไซส์49
มันไม่ใช่คำนามหรอ
ก็เป็นในกล่องถุงยางไง
มันเป็นคำขยาย มันคำขยายนาม
อ้าว
ไปแบบเงียบๆเลยอะ
เอาไปก่อนคนละหนึ่งคะแนน ก็คือ
เริ่มที่กู
ได้เริ่มใหม่อีกแล้ว กูว่าเดี๋ยวมันต้องพูดคำซ้ำเว้ย
หมี
เบียร์
challenge ในกระป๋องเบียร์มีรูปหมีเบียร์หมีอ่ะสโน
ไม่ใช่สโนวี่ไวเซน
สโนวี่อะไรละอะไรเส้น
มึงรู้แล้วมึงพูดทำไมเนี่ย
ลืม
จำได้มันเคยประกวดแพ็กเกจด้วยนะใช่ไหม่
ใช
ใช่ใช่
รู้
โหวตหมีกับเบียร์เชื่อไหมเบียร์กับหมีเนี่ยไอ้ภูมันบอกว่าเชื่อมกันเพราะมีแบรนด์ที่โลโก้เป็นรูปหมีนะเบียร์อ้าวเห็นด้วยวิภูไหม1 2 3เห็นด้วยอ้าวแตกก็คือไอ้ภูนี่ได้แล้ว
เอาจริงไหมอันนี้รอบนี้เอาจริง
อ่ะบวก อันนี้ turn ที่4ใช่ไหมโอเคเริ่มต้นที่ไอเปอร์
สเก็ตบอร์ด
โรนัลโด
Challenge ครับ
เอา
โรนัลโดเป็นนักกีฬาแล้วสเก็ตบอร์ดก็ถือว่าเป็นกีฬาชนิดหนึ่งเหมือนกันเพราะงั้นก็คือในหมวดหมู่กีฬาเหมือนกัน
กีฬามันคนละประเภทแล้วมันไม่เชื่อมแล้ว
เราเป็นกีฬาเหมือนกันไง
เฮ้ยแต่สเก็ตบอร์ดมันก็อาจจะไม่ได้เล่นเพื่อกีฬาก็ได้มึงเถียงมันหน่อยสิเฮีย
ก็นั่นแหละมันไม่เชื่อมหรอกมันห่างกันเกินไป
กูว่าโหวตดีกว่าวะ
ไอ้เหี้ย
เห็นด้วยกับไทม์ไหมที่ challenge ว่าโรนัลโดกับสเก็ตบอร์ดเชื่อมโยงกันเพราะว่าโรนัลโดเนี่ยเตะบอลแล้วบอลเนี่ยเป็นกีฬาแล้วสเก็ตบอร์ดก็เป็นกีฬาเหมือนกัน1 2 3ไม่เห็นด้วย อ้าวแต่ กางเกง
พระอาทิตย์
กระจัว
ห้องกาลเวลา
ตูด
ดาวอังคาร
challenge มันมีตัวละครในเรื่องอาราเล่ที่หัวมันเป็นตูดมันเป็นชาวดาวอังคาร
เฮ้ยใช่เปล่า
เออ
เอาขึ้นรูป
อ้าว search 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 search
ขึ้นรูปขึ้น รูป
อุ้ยนี่ไงมาจากดาวอังคารนี้ด้วย
ใช่ไหม
เออมา
เออโอ้โหเอา
แต่มึงคิดว่ากูจะยกมือให้เหรอ
เอาแล้วแต่ โอเคอ้าวโหวตแล้วกันตูดกับดาวอังคารเชื่อมโยงไหมว่าในการ์ตูนเรื่องอาราเล่เนี่ยมีตัวละครที่ทั้งหัวเป็นตูดแล้วมาจากดาวอังคาร1 2 3เชื่อมโยงอ้าวเสมอมึงไม่ให้
ไม่ให้จริงเพราะว่ามันแบบมันเยอะไปแล้วถ้าคนที่ไม่รู้จักอ่ะแบบมันก็อาจจะดูมันไม่ใช่ตูดก็ได้เพราะว่าเว็บแรกกูก็ไม่เห็นเป็นตูดเหมือนกัน
อ่า อ๋อ อ๋อ
นี่
เพราะกูไม่เคยดู
นี่คือคนที่
อ่า
เออ
เข้าใจกันและกัน
โอเคโอเคโอเค
อันนี้คือก็ไม่มีใครตาย
เออเสมออ่ะไปต่อนะตึก
ถุงยาง
เล็บขบ
หัวหนาว
แหวน
จรวด
ดินเหนียว
เห็นช่องทางนำคะแนน
เฮ้ยกูกำลังนึกภาพอยู่ ไอ้เหี้ยเฮ้ย ลูกเจี๊ยบ
ท่อ
ไม้
challenge
อ้าวว่ามา
ท่อไม้ไง
ฮะมีเหรอ
มีท่อไม้
ท่อไม้เป็นยังไง
มีอยู่ในซิงค์ล้างจานอะไรนี่มึงทำท่าอะไร
ไอ้นี่ไงน้ำตกอ่ะไอ้น้ำแบบที่มันเวลาแบบญี่ปุ่นอ่ะ
เออนี่ไงที่แบบเป็น
เขาไม่เรียกว่าท่อเขาเรียกว่าไม้ขัดแบบว่า
ไม่แบบมันมีท่อไม้มาเหมือนกันเออท่อดำน้ำก็ได้ที่เป็นไม้แบบพวกซามูไรอ่ะ
มึงอะขาด ไม้
เฮ้ยมึงพวกใครเนี่ย
เออ กูพวกมันอยู่แล้วมึง challenge กูตอนนั้นไงมึงไม่ให้กูอ่ะ
กูไม่ให้คะแนนเดียวเองไอ้สัส เดี๋ยวนะไอ้ที่นี่ก็ไม่ให้ไม่ใช่เหรอก่อน
แต่พี่เขาไม่ challenge เลยเขาตอบอย่างเดียว
เออ เออ
โอเคโหวต1 2 3อันนี้โหวตให้ใครเนี่ย
โหวตอะไรพี่ภูไง
โหวตให้ภูอ้าวมา
เหี้ยคะแนนแรกไอ้สัส
เฮ้ย
เฮ้ยมึงพวกใครเนี่ย
กูพวกมันอยู่แล้วมึง challenge กูตอนนั้นไงมึงไม่ให้กูอ่ะ
โอเคโหวต1 2 3อันนี้โหวตให้ใครเนี่ย
เหี้ยคะแนนแรกไอ้สัส
คะแนนใคร
กูเนี่ย
อ๋อเหลือรอดไป2คนสุดท้ายอ่ะไปต่อ
ไม่
อูด
องุ่น
มาริโอ
พุทรา
ก็อดซิลล่า
ลองกอง
ไอ้ยี่นี่ผลไม้ยี่นี่ญี่ปุ่น
ขี้
challenge แล้วกัน
อ่ะ
ลองดู
ว่ามา
ลองกองกินแล้วสุดท้ายก็ต้องเป็นขี้ไง
มีเหตุผลมีอะไรจะเถียงไหมว่าสุดท้ายแล้วลองกองมันเป็นอาหารกินแล้วสุดท้ายก็ต้องขี้
กินแล้วอาจจะแบบไม่ติดคอแล้วไม่ทันกินก็ตายก่อน
มึงไม่ต้องกินดีกว่าไหมเหตุผลเถียงแบบ
ไม่เป็นไรพี่ภูกูพวกมึงโบนเลยดีกว่ามาโบนเลย
อ้าว
เฮ้ยเฮ้ย
เออ
โหวตโหวตโหวต
เฮ้ย
มีพวกแต่แววมันยกมือมาละ
โหวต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 เห็นด้วยกับเปอร์ไหมที่ challenge ว่าลองกองกับขี้เชื่อมโยงกันเพราะว่ากินลองกองไปสุดท้ายแล้วมันก็ต้องขี้อ่ะ1 2 3เห็นด้วย อ่ะ
ปวดขี้เหรอ
อันนี้รอบสุดท้ายแล้วใช่ไหม
รอบสุดท้าย
โรนัลโด
สเก็ตบอร์ดเอาไป
เฮียเอ้ยองุ่น
กอซิลลา
ลองกองอ่ะ
กูตอบขี้ไม่ได้เลย
มันสุดที่ตรงนี้แล้วมันต้องคิดต่อแล้วอ่ะ
ไฟฟ้า
ลำไย
มันลงตาด้วยวะ
กินลำไยช่วยชาติ
อะไรนะ
กินลำไยช่วยชาติ
กินลำไยช่วยชาติ
ปิกาจู
ทางช้างเผือก
โตโยต้า
มาไฟ
ไฟฟ้า
มาไฟ
มาไฟ
ไฟกับไฟฟ้า
เอ้ยเฮียเอ้ย
ไปแล้วคนแรก
ไอ้เฮียเอ้ย
นักคำซ้ำนักคำซ้ำ
อ๋อกูเริ่มใช่
อันนี้ คำใหม่คำใหม่
คนไทย
แมวน้ำ
ทะเลทราย
ตั๊กบริบูรณ์
เคยไปทะเลทรายป่ะ
เอามึงก็โทรไปถามเนี่ย
โกโจ
เบนเทน
ชาเลนจ์
เออ
เป็นแบบเป็นการ์ตูนเหมือนกัน
ใช่ครับ
นอบน้อมยังวะ
จบเลยเฮียพูดออกมาได้ยังไงวะ
เพราะในหัวมีแต่เบนเทนไงล่ะ
ไม่ต้องโหวตแล้วเฮียมันเป็นการ์ตูนเหมือนกันไปต่อ
เจม
อกหักอ่ะ
หมวกก่อสร้าง
สิงโต
มีโตโยต้า
โตโยต้า
สิงโต
สิงโต
แตกโอเค
เย้
อันดับน้อยสุดเปอร์5คะแนน
เอา
รองลงมา7คะแนนน็อต
ไอ้เหี้ยได้จากตาเดียวเลย
ไทม์8คะแนน
หรือว่าเอา
ใจเย็นๆใจ
วิวภู14คะแนน
เฮ้ยจาก EP แล้วได้2คะแนนนะ EP นี้พลิกมาเป็น14
ทำกันบ้านมา
เฮ้ยไม่ต้องขนาดนั้น
รายการคำไม่เชื่อมก็ประมาณนี้นะครับถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็คอมเมนต์บอกมาหน่อยนะว่า EP ต่อไปเนี่ยอยากจะมีต่อไหมหรืออยากจะปรับแก้กฎยังไงไหมหรือว่าอยากจะให้มีแขกรับเชิญคนไหนมาร่วมรายการนะครับก็คอมเมนต์บอกมาได้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตาม Subscribe สมัครสมาชิกให้ช่องบ้านกูเองด้วยนะครับมี Super Thanks ด้วยไปแล้วบ๊ายบายเฮ้